สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ The Faculty โรงเรียนสยองโลก เรื่องราวของเด็กมัธยมกลุ่มหนึ่ง ที่พวกเขานั้น ดันแอบไปรู้ความลับของเจ้าปรสิตประหลาด ที่มันกำลังแพร่ระบาดอยู่ในโรงเรียนของพวกเขา จึงทำให้ผู้ที่ติดเชื้อ ต่างมีอาการหิวกระหาย และต้องการน้ำเพื่อมาหล่อเลี้ยงปรสิตที่อยู่ในร่างกาย และถ้าหากพวกเขาไม่รีบกำจัดพวกมันแล้วล่ะก็ ไอ้เจ้าปรสิตประหลาดตัวนี้ มันก็จะทำการยึดครองโลก เรื่องราวนี้หนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามจากช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่โรงเรียนเฮริตันไฮ ในขณะที่โค้ชโจวิลลิส เขากำลังทำการฝึกซ้อมทีมอเมริกันฟุตบอลชายอย่างเข้มข้น ด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวของเขา ทางด้านโค้ชโจ เขาก็เลยเกรี้ยวกราดใส่สแตน quarterback คนเก่งของเขา ว่าถ้าหากแกขว้างบอลได้แค่นี้ ก็ให้แกนั้นรีบกลับไปนอนที่บ้านไป ในเมื่อเขาก็ไม่สามารถระบายอารมณ์กับนักเรียนได้ โค้ชโจ เขาก็เลยรีบวิ่งไประบายอารมณ์กับม้านั่ง แหมหัวร้อนจริงเชียว แต่ทว่าในขณะเดียวกันนั่นเอง จู่ๆมันก็มีใครบางคน เดินตรงมาหาเขา แล้วภาพก็ตัดไปที่ห้องพักครู ซึ่งหลังเลิกเรียนวันนี้ ครูบางส่วน พวกเขาก็ต้องเข้ามาประชุม เกี่ยวกับการจัดสรรงบประมาณเงินภายในโรงเรียน ซึ่งทางด้านครูเด็ก เธอก็พูดบอกกับครูทุกคนไป ว่าไม่ว่าจะเป็นงบจัดซื้อคอมพิวเตอร์ หรืองบจัดการแสดงโรงละคร มันก็ถูกตัดงบไปจนหมด จะมีก็แค่ฝั่งงบของอเมริกันฟุตบอลชายเท่านั้น ที่ได้งบก้อนนี้ทั้งหมดไป พอได้ยินแบบนี้ จึงทำให้ครูทุกคนนั้น พวกเขาก็ต่างหัวเสีย และหลังที่เลิกการประชุม ในขณะที่ครูบางส่วนเดินกลับออกไปจากโรงเรียนแล้ว ทางด้านครูเด็ก เธอก็ดันลืมกระเป๋าเงินไว้ในห้องพักครู และพอเธอเจอกับโค้ชโจ ที่ตอนนี้เขาก็ดูมีท่าทีแปลกๆ เธอก็ต้องตกใจ ซึ่งตอนแรก เธอก็นึกว่าโค้ชโจจะเข้ามาจุกกระดุยกับเธอ แต่ไม่เลย โค้ชโจ เขากลับพยายามไล่ล่าเพื่อหวังจะฆ่าเธอ ถึงแม้ว่าในที่สุดครูเด็ก เธอสามารถหนีโค้ชโจมาได้ทัน แต่ทว่าท้ายที่สุดแล้ว เธอก็ถูกครูโอสันใช้กรรไกรแทงปิดจ็อบ จนเธอตายในที่สุด เช้าวันต่อมา ทุกอย่างในโรงเรียนแห่งนี้ มันก็ยังดำเนินไปตามปกติเหมือนอย่างที่เคยเป็น ซึ่งทางด้านหนุ่มหล่อที่ชื่อว่าซิกกี้ เขาก็เป็นหนุ่มขายแป้งประจำโรงเรียน แถมเขาก็ยังตั้งชื่อเรียกให้มันอีกว่าสแกป เสพปุ๊บ สุกปั๊บ ตามสโลแกนของซิกกี้ ส่วนภายในห้องพักครูวันนี้ โค้ชโจกับครูโอสัน พวกเขาทั้งคู่ต่างก็มาสอนที่โรงเรียนตามปกติ แต่พวกเขานั้นก็ดูมีท่าทีที่เปลี่ยนไป โค้ชโจจากที่เป็นคนหัวร้อนเขาก็ดูนิ่งสุขุมส่วนครูโอสันจากปกติเธอก็จะดูเฉมไม่เคยแต่งหน้าทาปาก แต่กลับกันเช้าวันนี้เองเธอก็ทั้งทำผมและแต่งหน้าแบบจัดหนักจัดเต็มซึ่งในวันนี้เองทางด้านเคซีเขาก็ได้ไปเจอกับสัตว์อะไรบางอย่างที่สนามบอลและเคซีเขาก็ไม่รอช้ารีบเอามาให้ครูเฟิร์นลองครูที่สอนชีววิทยาดูและพอทางด้านครูเฟิร์นลองเอากล้องส่องดูเขาก็พบว่าสัตว์พวกนี้มันเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งที่อาศัยอยู่ในน้ำและเท่านั้นยังไม่พอมันก็ยังเป็นสัตว์สายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยพบหรือเคยเจอมาก่อน และด้วยความบังเอิญพอเจ้าสัตว์ตัวนี้มันถูกน้ำมันก็เลยเริ่มกระดุกกระดิกและพอทางด้านครูเฟิร์นลองเอามันใส่ลงไปในตู้ปลาจู่ๆเจ้าปรสิตตัวนี้มันก็เริ่มปล่อยเส้นสีแดงบางอย่างออกมาจากตัวของมันจึงทำให้ครูเฟิร์นลองนั้นเขาต้องตัดสินใจเอามือล้วงลงมาในตู้เพื่อทำการตรวจดูต่อมลูกหมากของมันแต่ทว่าพอถูกตัวหรือกระตุ้นมันเท่านั้นเจ้าปรสิตประหลาดตัวนี้มันก็ทำการขยายพันธุ์แบ่งตัวจากหนึ่งเป็นสอง และเท่านั้นยังไม่พอครูเฟิร์นลองก็ถูกมันใช้ฟันกัดจนเป็นแผลเลือดไหลออกมาจากมือ และหลังจากทางด้านสแตนเขาซ้อมฟุตบอลเสร็จแล้วในขณะที่เขากำลังเดินเข้ามาอาบน้ำเขาก็ต้องตกใจที่เห็นครูลอนเบลเธอก็ค่อยถอดชุดเดินตรงมาหาฝักบัวที่เขาอาบน้ำอยู่และเท่านั้นยังไม่พอเธอก็ยังพูดบอกอีกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยพวกมันต้องการพวกเราทุกคนซึ่งพอสแตนเขาเห็นท่าทีแปลกๆของครูเขาก็เลยเรียกตะโกนพูดบอกกับเคซีไปว่าเขานั้นรีบไปตามคนมาช่วยแต่ทว่าทางด้านครูโอสันเธอกลับพูดบอกกับพวกเขาทั้งคู่ไป ว่าหมอก็ตรวจดูอาการของเธอแล้วและผลตรวจก็ออกมาแล้วด้วยว่าทางด้านครูลอนเบลเธอก็แค่ป่วยเป็นโรคมะเร็งซึ่งพวกเธอนั้นก็ไม่ต้องตกใจหรือเชื่อในสิ่งที่เธอพูดและในขณะเดียวกันนั่นเองทางด้านเคซี เขาก็สังเกตเห็นว่าโค้ชโจนั้นก็มีท่าทีที่แปลกไปคนอะไรจะไปยืนอยู่กลางสนามหญ้าให้น้ำจากสปริงเกอร์นั้นมันฉีดใส่มาที่ตัวของเขา และหลังจากนั้นช่วงหลังเลิกเรียนของวันนี้เองทางด้านลีเลล่าตัวแสบประจำโรงเรียนเธอก็พูดชวนเคซี ให้เขานั้นเข้ามาหาข้อมูลที่ด้านในห้องพักครูเพื่อที่ว่าอยากจะเอาข้อมูลของครูนั้นไปย้ำทำข่าวเขียนลงในโรงเรียนแต่ทว่าทันใดนั้นเองจู่ๆทางด้านครูโอสันกับทางด้านโค้ชโจ พวกเขาทั้งคู่ก็เดินเข้ามาที่ด้านในห้อง จึงทำให้เคซีกับลีเลล่านั้นพวกเขาก็ไม่มีทางเลือกเลยตัดสินใจเข้าไปหลบแอบอยู่ไปในห้องเก็บเสื้อผ้าที่ด้านในห้องพักครูแห่งนี้ จึงทำให้พวกเขานั้นก็ได้ยินสิ่งที่พวกครูพูดกันว่าสาเหตุที่ครูลอนเบลตายเพราะร่างกายของเธอก็ขาดน้ำและทนความร้อนไม่ไหว แถมพวกครูก็ยังพูดเกี่ยวกับเรื่องการแพร่เชื้อร้ายนี้ให้กับครูทุกคนในโรงเรียนแห่งนี้อีกด้วย และจู่ๆทางด้านพยาบาลฮาร์เปอร์เธอก็เดินเข้ามาจึงทำให้ท้ายที่สุดนั้นพยาบาลฮาร์เปอร์เธอก็ถูกโอสันกับทางด้านโค้ชโจทำการแพร่ปรสิตที่อยู่ในร่างกายของพวกเขาใส่เข้าไปที่ด้านในหูของเธอและพอดีเลล่าเธอเห็นศพของครูลอนเบลที่ถูกเก็บอยู่ภายในตู้เสื้อผ้าเธอก็ต้องช็อกพร้อมกับรีบวิ่งหนีออกไปจากห้องพักครูสยองนี้ทันที และพอพวกเขาออกมาที่ด้านนอกพวกเขากลับเจอกับครูเด็ก ที่ตัวของเธอเองก็ถูกครูโอสันแทงปิดจ็อบไปตั้งแต่ต้นเรื่องแต่ทว่าตอนนี้เธอกลับมายืนอยู่ตรงหน้าแบบหน้าตาเฉย แบบไม่มีบาดแผลหรือรอยฟกช้ำใดๆทั้งสิ้นและพอพวกเขาทั้งคู่เห็นท่าทีที่นิ่งเฉย แถมตอนนี้พยาบาลฮาร์เปอร์เธอกลับเดินออกไปจากห้องพักครูทำเหมือนกับว่ามันไม่เคยเกิดเรื่องอะไรขึ้น ทางด้านเคซีเขาจึงตัดสินใจรีบวิ่งกลับออกไปบอกพ่อกับแม่ของเขาที่บ้านให้พวกเขานั้นรีบพาตำรวจมาตรวจดูที่ตู้เก็บเสื้อผ้าภายในห้องพักครูแต่พอเขามาถึงกลับพบว่าพวกครูพวกนี้ได้ทำการเคลื่อนย้ายศพและทำการยัดตุ๊กตา ซี พี อาร์ ใส่เอาไว้ในตู้แทนและเท่านั้นยังไม่พอครูเด็กเธอก็ยังทำการเปลี่ยนตำรวจชายคนนี้ให้กลายเป็นพวกเดียวกันกับเธอและเท่านั้นยังไม่พอตอนนี้พ่อของเคซีเขาก็ยังตกเป็นเป้าหมายของโค้ชโจไปเรียบร้อยแล้วซึ่งวันนี้เองพอดีเลล่าเจอตัวเคซีเธอจึงพูดบอกเคซีไปว่าตอนนี้ทุกคนในโรงเรียนพวกเขาก็ดูแปลกไปซึ่งตอนนี้คนที่ถูกแพร่เชื้อพวกเขาล้วนแต่ต้องการน้ำเพิ่มขึ้นซึ่งทางด้านของแมรี่เบธสาวสวยจากแอตแลนตาที่เธอก็เพิ่งย้ายมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้พอเธอเจอกับซิกกี้เธอก็พยายามพูดคุยกับเขาเพื่อพยายามตีซี้กับทางด้านหนุ่มหล่อประจำโรงเรียนนี้ และพอทางด้านสแตนกับสต็อกลีย์เห็นว่ามีเพื่อนนักเรียนจำนวนมากกำลังต่อคิวเข้าแถวให้กับทางด้านพยาบาลฮาร์เปอร์ตรวจหูเธอก็เริ่มรู้สึกสงสัยเพราะทุกคนที่เดินออกมาต่างก็มีท่าทีและอาการที่ผิดแปลกไปจากเดิม และหลังจากนั้นเคซีเขาจึงเรียกเพื่อนๆของเขาทั้งสแตนดิเลล่าสต็อกลีย์แม้แต่กระทั่งซิกกี้กับเด็กใหม่อย่างแมรี่เบธที่พวกเขาทั้งคู่นั้นก็บังเอิญผ่านมาได้ยินทางด้านเคซีเขาจึงพูดบอกกับทุกคนไปว่าเมื่อวานเขาก็ได้ไปเจอกับปรสิตตัวหนึ่งมาและเขาก็ยังพูดบอกกับเพื่อนๆทุกคนอีกว่าเจ้าปรสิตสายพันธุ์ใหม่ที่เขาพบนั้นตอนนี้มันกลับหายไปและเท่านี้ยังไม่พอพวกอาจารย์ของพวกเรานั้นพวกเขาก็มีท่าทีที่แปลกๆฉันก็เลยคิดว่าโรงเรียนของพวกเรานั้นก็กำลังเจอกับเหตุการณ์เอเลี่ยนบุกยึดซึ่งพอทุกคนได้ยินแบบนี้ทุกคนต่างก็หัวเราะในสิ่งที่เคซีพูด และในขณะเดียวกันนั้นเอง จู่ๆครูเฟอร์ลองเขาก็เดินเข้ามาและพอทางด้านซิกกี้เขาจะเดินออกไปจากห้องเขาก็กลับถูกครูเฟอร์ลองเล่นงานและเท่านี้ไม่พอพอซิกกี้หยิบเอาที่ตัดกระดาษฟันไปที่นิ้วของครูเฟอร์ลองและพอทุกคนเห็นว่านิ้วของครูนั้นมันก็พยายามกลับมาต่อกันเองทุกคนต่างก็ต้องตกใจซิกกี้เขาจึงไม่รอช้ารีบใช้ยาวิเศษของเขาแทงไปที่ใบหน้าของครูเฟอร์ลองจนในที่สุดแล้วยาของเขานั้นมันก็ออกฤทธิ์จนทำให้ทั้งครูและปรสิตที่อยู่ร่างของเฟอร์ลองนั้นมันก็ตายในที่สุด จึงทำให้ตอนนี้ทุกคนต่างก็เชื่อในสิ่งที่เคซีพูดแต่ทว่าตอนนี้พวกเขาต่างก็ไม่รู้เลยว่าใครบ้างที่ติดเชื้อหรือมีปรสิตอยู่ในร่างกายและหลังจากนั้นทุกคนต่างก็รีบมุ่งหน้าไปที่บ้านของซิกกี้ถึงแม้ว่าซิกกี้นั้นเขาจะเป็นหนุ่มขายแป้งแต่เขาก็มีความรู้เรื่องยาและก็มีความฉลาดมากพอที่สามารถสร้างห้องแลบเล็กๆเอาไว้ในบ้านของเขา และหลังจากนั้นเขาจึงเอาตัวปรสิตประหลาดนี้ลองทำการทดลองผ่าตัวของมันออกมาดูและหลังจากนั้นเขาก็นำมันไปใส่ในกรงของหนูทดลองและค่อยๆทำการหยดน้ำให้เจ้าปรสิตตัวนี้มันฟื้นซึ่งมันก็เป็นไปตามที่เขาคิดเอาไว้ทันใดนั้นไอ้เจ้าปรสิตตัวนี้มันก็ฟื้นและเข้าไปทำการฝังอยู่ในร่างของหนูทดลองตัวนี้อย่างรวดเร็ว ซึ่งหลังจากนั้นทางด้านซิกกี้เขาก็เลยตัดสินใจทำการผ่าพิสูจน์ท้องของปรสิตต่อและเขาก็รู้ว่าไอ้เจ้าพวกปรสิตประหลาดพวกนี้มันต้องทำการพึ่งพาอาศัย host หรือพาหะที่มีความชื้นในตัวและทันทีที่เขาทำการใช้สแกปเทราดไปที่เจ้าปรสิตและด้วยฤทธิ์ของยาที่เป็นสารขับปัสสาวะมันก็เลยทำให้ปรสิตตัวนี้มันสูญเสียน้ำในร่างกายอย่างฉับพลันและตายในที่สุด ทางด้านสต็อกลี่ที่เธอก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับหนังเอเลี่ยนเธอก็เลยพูดบอกกับเพื่อนๆทุกคนไปว่าทางเดียวที่สามารถหยุดเรื่องนี้ได้คือพวกเราต้องทำการกำจัดตัวแม่และทันทีที่ตัวแม่ตายเครือข่ายปรสิตพวกนี้มันก็จะตายกันหมด ซึ่งวิธีเดียวที่จะสามารถพิสูจน์ได้ว่าใครในห้องนี้ยังไม่ได้เป็นพวกเดียวกันกับพวกมันนั่นก็คือทุกคนนั้นต้องทำการใช้สแกปยาวิเศษของซิกกี้ซึ่งหลังที่ทุกคนค่อยๆทยอยสูดมันเข้าไปทางจมูกตอนนี้แต่ละคนต่างก็เริ่มเยิ้มหัวเราะไม่ยอมหยุดแต่ทว่าพอมาถึงคิวของดีเลล่าเธอกลับไม่ยอมใช้สแกปและพอเธอหันหน้ากลับมาซึ่งพอทุกคนเห็นเจ้าปรสิตที่วิ่งอยู่บนใบหน้าของเธอทุกคนต่างก็ต้องตกใจ ดีเลล่าเธอจึงใช้จังหวะนี้รีบวิ่งหนีออกจากบ้านของซิกกี้ทันที และหลังที่เธอไปแล้วพวกเขาที่เหลือก็เลยคิดที่ทำตามแผนของทางด้านสต็อกลี่นั่นก็คือการกำจัดตัวแม่ทิ้งซะก่อนที่พวกมันจะทำการแพร่ขยายพันธุ์ไปทั่วเมือง ทางด้านซิกกี้เขาก็เลยเอาผงวิเศษที่มีทั้งหมดพร้อมกับขับรถมุ่งหน้าไปที่สนามกีฬาของโรงเรียนเพราะวันนี้ทุกคนในเมืองต่างมุ่งหน้าไปดูอเมริกันฟุตบอลนัดสำคัญ ซึ่งตัวแม่มันก็น่าจะอยู่ที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันและพอพวกเขาขับรถมาถึงพอพวกเขาเห็นว่าสนามกีฬาแห่งนี้คนมันก็หนาแน่นเบียดเสียดกันเต็มไปหมดจึงทำให้เชื้อปรสิตประหลาดพวกนี้มันก็เลยสามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วซึ่งพวกเขานั้นต่างก็ลองเดาทายว่าจุดเริ่มต้นมันก็น่าจะมาจากครูเด็กทางด้านสต็อกลี่กับสแตนพวกเขาทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจช่วยกันล่อให้เธอนั้นเดินตามพวกเขามาที่ด้านในโรงยิมของโรงเรียน และพอทางด้านครูเด็กเธอติดกับแต่ทว่าจู่ๆทางด้านเคซีเขาก็กลับปอดแหกไม่กล้าใช้ยาสแกปกับเธอจึงทำให้ซิกกี้นั้นเขาก็เลยต้องตัดสินใจใช้ปืนที่เขาหยิบมาทำการยิงปิดจ็อบเธอแต่ทว่าจู่ๆครูเอเลี่ยนของพวกเขานั้นเธอกลับลุกขึ้นมาและพอแมรี่เบธเธอเห็นว่าเจ้าปรสิตมันก็กำลังจะย้ายร่างออกมาจากตัวของเธอ จึงทำให้แมรี่นั้นเธอตัดสินใจใช้ผงวิเศษบ้องโตที่ซิกกี้เก็บเอาไว้ทำการราดใส่ไปที่ร่างของครูเด็กจนร่างของเธอนั้นมันก็แห้งตายอย่างฉับพลันจึงทำให้ตอนนี้พวกเขาก็เหลือสเก็ปแค่สองหลอดเท่านั้น ทางด้านสแตนเขาก็เลยพูดอาสาบอกกับทุกคนไปว่าเดี๋ยวฉันจะออกไปตรวจดูว่าสิ่งที่เราทำมันได้ผลไหมแต่ทว่าพอเขาวิ่งออกมาที่ด้านนอกมาดูโค้ชโจที่กลางสนามเขาก็ต้องตกใจที่เห็นโค้ชกับเพื่อนๆปรสิตของเขากำลังยืนรับน้ำเล่นฝนกันอย่างสนุกสนานและพอทุกคนรู้ว่าทางด้านสแตนตอนนี้เขาก็กลายเป็นพวกเดียวกับมันเรียบร้อยแล้วและเท่านั้นยังไม่พอสแตนเขาก็ยังเอาสแกปที่เหลืออยู่สองหลอดนั้นไปจนหมดจึงทำให้ซิกกี้กับเคซีพวกเขาทั้งคู่ต้องตัดสินใจช่วยกันทำการวิ่งฝ่าผู้ปรสิตพวกนี้ไปเพื่อไปเอาสแกปที่อยู่ด้านในรถของซิกกี้และในขณะที่เคซีกำลังเป็นตัวล่อให้กับทางด้านของซิกกี้อยู่นั้นจู่ๆเขาก็ปะหน้ากับทางด้านเพื่อนเก่าอย่างดีเลล่าจนตัวของเขานั้นก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดและพอทางด้านซิกกี้วิ่งไปจนถึงรถของเขาแล้ว เขาก็กลับเจอกับครูเบิร์กที่ตอนนี้เจ้าปรสิตมันก็เปลี่ยนเธอให้เป็นครูสาวสุดฮอตและในขณะที่ซิกกี้กำลังจะรีบเข้าไปเอาสแกปที่ด้านในรถอยู่นั้นแต่ทว่าครูสาวสุดฮอตคนนี้เธอก็ยังพุ่งทะลุกระจกเพื่อจะหวังแพร่เชื้อปรสิตนี้ให้กับลูกศิษย์ของเธอซึ่งพอเห็นแบบนี้ซิกกี้เขาจึงไม่มีทางเลือกเลยตัดสินใจทำการรัดเข็มขัดก่อนที่ขับรถพุ่งชนรถโรงเรียนเขาอย่างจังจนในที่สุดร่างของครูสาวสุดฮอตคนนี้เธอก็ลอยกระเด็นออกไปจากรถแต่ทว่าถึงแม้ว่าตัวกับหัวของเธอนั้นมันจะอยู่คนละทิศละทางแต่ทว่าไอ้เจ้าปรสิตที่อยู่ในร่างของครูเบิร์ตมันก็หากันจนเจอ ตัดภาพมาที่แมรี่เบธกับทางด้านสกอตลี่ในขณะที่เธอกำลังนั่งรอเพื่อนๆอยู่ที่ด้านในโรงยิมหลังที่เคซีกลับเข้ามาที่ด้านในแล้วในที่สุดนักเรียนใหม่อย่างแมรี่เบธเธอก็ยอมเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงว่าแท้จริงแล้วเธอนี่ล่ะคือตัวแม่ของผู้ปรสิตพวกนี้พอเธอพูดจบเธอก็ค่อยๆเผยร่างของตัวเองออกมาและเท่านั้นยังไม่พอไอ้เจ้าปรสิตยักษ์ใหญ่ตัวนี้ มันยังพุ่งกระโจนลงไปในน้ำพร้อมกับทำการลากสต็อกลี่ลงไปเพื่อหวังจะทำการปิดจ็อบอีกด้วยแต่ทางด้านเคซีเขาก็สามารถเข้ามาช่วยดึงเธอกลับขึ้นมาที่ด้านบนได้ทันเวลาซึ่งหลังจากที่พวกเขาทั้งสองคนกำลังไปหาที่ซ่อนตัวอยู่นั้น พอทางด้านแมรี่เบธเธอขึ้นมาจากน้ำตอนนี้เธอก็เดินตัวเปล่าเปลือยกายเพื่อหวังจะใช้รูปร่างของเธอนั้นทำการหลอกล่อทางด้านซิกกี้แต่ทว่าไม่ว่าจะเป็นแมรี่เบธหรือสต็อกลี่ตอนนี้พวกเธอทั้งคู่ต่างก็เป็นพวกเดียวกันไปเรียบร้อยแล้วเธอก็เลยพูดบอกซิกกี้ไป ว่าตอนที่เธอใช้สแกปแท้จริงแล้วเธอก็ใช้ปรสิตที่อยู่ในร่างของเธอนั้นทำการปิดจมูกพร้อมกับทำการเทยาทั้งหมดทิ้งในเวลาเดียวกันพอได้ยินแบบนี้ทางด้านเคซีที่แอบซ่อนตัวอยู่เขาก็รีบวิ่งเข้ามาพร้อมกับจับตัวของสต็อกลี่เอาไปขังไว้ที่ด้านในห้องเก็บของและทันใดนั้นเองทางหน้าแมรี่เบธเธอก็ตัดสินใจกลายร่างเป็นตัวแม่ตัวใหญ่ยักษ์ซึ่งทางด้านของเคซีเขาก็พยายามหลอกล่อให้เจ้าปรสิตตัวนี้มันเข้ามาติดกับและพอมันติดกับแผงเหล็กเขาก็ไม่รอช้าทำการใช้สแกปที่ซิกกี้ให้มาแทงไปที่ร่างตัวแม่ซึ่งหลังที่มันโดนสารเสพสุขตัวนี้เข้าไปถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวแม่แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็ซีแหงแก่และก็ตายในที่สุดซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้มันก็เป็นจริงอย่างที่สต็อกลี่พูด ว่าหลังที่พวกเขาสามารถกำจัดตัวแม่ได้พวกลูกๆปรสิตที่เหลือมันก็จะตายตามไปด้วยจึงทำให้ตอนนี้ทุกคนที่ถูกปรสิตฝังร่างนั้นพวกเขาก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติตามเดิมเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มันก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น หลังจากเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนทางด้านซิกกี้เขาก็ได้กลายเป็น quarterback คนใหม่ของโรงเรียนและเท่านี้ไม่พอซิกกี้ก็ยังแอบกิ๊กกักกับทางด้านคูเบิร์กอีกด้วยส่วนทางด้านของสแตนกับสต็อกลี่พวกเขาก็แอบมาปิ๊งปังและก็มาจุ๊บปากกัน และคู่สุดท้ายระหว่างหนุ่มเนิร์ดอย่างเคซีกับสาวสุดฮอตประจำโรงเรียนอย่างดิเลล่าพวกเขาทั้งคู่ก็ไม่ยอมน้อยหน้าปิดฉากเป็นคู่รักคู่สุดท้ายของโรงเรียนสยองแห่งนี้ แล้วเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ